อ พอหลังจากที่ผมเรียนจบนะครับอันนี้เป็น อี พี ที่สองนะที่จะก้าวต่อกันไปว่า ว่าผมเรียนจบเนี่ยก็ ขโมยเงิน เขาเรียกแอปเงินพ่อนะเนาะที่ ที่ไปรับจ้างไถนาเขาสองร้อยสี่สิบบาทก็หนีเข้ากรุงเทพ แล้วก็มาทำงาน ไปอยู่ทำงานอยู่พัทยานะครั้งที่แล้วนะครับไปทำงานอยู่พัทยา ก็ได้เงินกลับมาบ้าน สมัยที่ตอนเรียนเนี่ย ถามว่าทำไม มันถึงติดศูนย์ติดรออะไรขนาดนั้นเพราะว่าผมรู้อยู่แล้วว่าผมเนี่ยคงไม่มีปัญญาจะเรียนหนังสือหรอกเพราะว่าพ่อแม่ก็ไม่มีเงินเลย ก็ มันก็มีลางบอกมีมีเรื่องราวบอกแล้วแล้วว่าเราคงไม่มีพ่อแม่คงไม่ได้ส่งให้เรียน ก็เลยไม่ได้สนใจเรียนเลยครับในเทอม ที่หนึ่งที่สองของมสามนี่ก็เตะบอล เตะบอล อ่าอย่างเดียว อ่าเล่นฟุตบอล อ่าเล่นปิงปองกับครูกับเพื่อน ก็พยายามที่จะเล่นฟุตบอลให้มันดีที่สุดเพื่อ เพื่อว่าทักวันหนึ่งเราจะได้ไปคัดตัวหรือมีโอกาสไปคัดตัวได้เรียนฟรีเพราะพ่อแม่ไม่มีเงินส่งเรียนนะก็อาจจะได้มีคัดตัวไปเล่นฟุตบอลบ้างอะไรบ้างเนี่ยครับก็หวังประมาณนั้นก็คือความใฝ่ฝันอยากเป็นนักบอลทีมชาติก็เลยคิดได้แค่นั้นเลยคือเด็กบ้านนอกแต่สุดท้ายก็ไม่มีเงินไปคัดตัวอยู่ดี ไม่มีเงินค่ารถไปคัดตัวไม่มีเงินไปทำนู่นมันก็มันก็ไม่สามารถเป็นไปได้ ครับก็เลย ผลการเรียนก็ นั่นแหละครับศูนย์ จบมสามด้วยประกาศนียบัตรเนี่ย ศูนย์ประมาณสี่ตัว รอเนี่ยประมาณสักหก <laughs> ได้เกรดหนึ่งอยู่ วิชาเดียวครับเออ วิชาน่าจะเป็นวิชา วิชาอะไรการบ้านอะไรสักอย่างนะครับได้รีดผ้าทำการบ้านวิชางานบ้านและอาชีพอะไรประมาณนี้ ก็ประมาณนั้นผมรีดผ้าเก่งตั้งแต่เด็กก็รีดผ้า ไปหนังสือสมัย <coughs> สมัยเป็นเด็กน้อยนักเรียนนี่ก็เสื้อผ้าเนี่ยไม่เคยซักครับ มาถึงก็จับเอาน้ำพรมสลัดสลัดให้ขี้เกลือมันหายพอเตะบอลมาเนาะขี้เกลือก็ไหลสลัดสลัด แล้วก็รีด รีดทุกเช้าครับเสื้อผ้าผมนักเรียนเนี่ยโอ้สะอาด แต่ไม่เคยซักครับรีดทุกวัน <laughs> รีดเองครับรีดเองครับ อีตอนแอปเงินพ่อเนี่ย <coughs> ก็ พอมันจบเราไป ไปทำนาอ่าไป ไปรับจ้าง รับจ้างอ่า ไถนาเนาะครับเนาะ ไปรับจ้างไถนา เสร็จ พ่อก็จะเปิดเขาจะเปิดเทอมล่ะ ไม่มีเงินให้ไปเรียน ไม่มีเงินจะไปซื้อหนังสือนะครับ อ่าก็เลยมองว่า คงไม่ได้เรียนแล้วแหละก็เลยไปแอปเงินพ่อ นะครับที่ไปไถนาเขาเนี่ย ไปสองร้อยสี่สิบห้าบาทนะครับสี่สิบบาทก็เข้ากรุงเทพกับเพื่อนนะครับก็ไปทำงาน อยู่ อยู่พัทยาตามที่บอกนะครับ เอ่อแล้วหลังจากนั้นนะครับผมก็ มา มาทำงาน แรกเลยก็คือที่ ที่เป็นอาชีพเลยก็คือที่เสริงสางนะครับที่เสริงสางนี่ก็คือไป ไปเป็นลูกจ้างของอาเนาะอามามามาชวนไปก็ไปซับใส่กรอกครับทำใส่กรอกแล้วก็ขายหัวหมูต้ม ไปทำหัวหมูต้มตื่นตีตื่นหกโมงหกทุ่ม มารับหัวหมูก็ตลาดสดเสริงสางสมัยแต่ก่อนเนาะ เดี๋ยวนี้ก็โอ้โหเขาเจริญมากเลยผมไปนี่เจริญมากเลย ก็ไปรับหัวหมูมาก็มาทำหัวหมูต้มต้มเซ็ตก็ ส่วนที่ทำต้มมาต้มเซ็ตก็ มีเวลาเหลือก็มาลนหัวหมูมาทำใส่กรอกนะครับ พอลนหัวหมูเซ็ตก็เอาหัวหมูต้มเนี่ยไปส่งอากับตลาด ก็ซับกลับมาก็มาซับใส่กรอกมาชำแหละหัวหมูไม่ได้เรื่องหัวหมูเรื่องใส่กรอกเนี่ยผมค่อนข้างจะชำนาญ นะครับก็อยู่กับประมาณ ประมาณหกเดือนนะครับหกเดือนอยู่ที่เสริงสาง ชำแหละใส่กรอก ทำใส่กรอกขาย นะครับร้องเพลงไปข้างหลังบ้านนะครับแล้วก็ไปทำ พอหลังจากนั้นก็ ไปเป็นลูกจ้าง พี่หมานนะผมคิดถึงพี่หมานอยู่นะครับ พี่หมานแกเป็นคนพิจิตรแกก็มากลับไปเสริงสางไม่มีงานทำเอาเงินมาให้พ่อซื้อ ซื้อที่แล้วก็ยกบ้านห้าร้อยบาทนะครับวันนั้น ก็กลับไปกลับไปเสริงสางก็ไปทำงาน เป็นลูกจ้างโรงงานไอ้ร้านร้านมุ้งลวดเล็กดัดนะครับก็อยู่นั่นประมาณสัก เกือบ ห้าหกเดือนนะครับแล้วก็กลับ ขามพี่ชายก็เลยชวนไปทำงานที่แรก นะครับไปชวนไปทำงานที่ ก็เลยต้องหางานทำแล้วแหละเพราะเรียนหนังสือนี่คงไม่ได้เรียนแล้วแหละ ก็เลยไปทำงานอยู่ที่ กรุงเทพมากรุงเทพนะครับ มากรุงเทพเข้ากรุงเทพครั้งแรกเลย ก็ไป เป็นคนงานโรงงานทำกระเป๋าหนังทำเครื่องหนังเป็นโรงงานเนี้ยเรียกว่าโรงงานเถื่อนแล้วกันนะ อยู่ คลองกลุ่มนะครับ ก็ได้ค่าแรงรู้สึกจะวันละสามสิบหกบาทนะครับค่าแรงวันละสามสิบหกบาททำงานตั้งแต่เจ็ดโมงถึง หนึ่งทุ่ม นะครับเลิกงาน แล้วก็มาทำโรงงานกรอบรูป แสงแสงไทยแสงชัยกรอบรูปนะครับที่โลลาดพร้าวร้อยหนึ่งค่าแรงวันละสี่สิบห้าบาทนะครับ ก็ทำอยู่จน พอพอทำอยู่ตรงนั้นได้ประมาณสักเกือบปีนะครับผมก็ ต้องเช่าบ้านคนเดียวนะเดือนละแปดร้อย เดือนละแปดร้อยบาทก็เหลือเงินก็ส่งกลับบ้านครับอะไรแต่เผอิญว่าก็เลยมาโดนไปไปไปเรื่อยนะครับมันบาดนิ้วมือ ก็ ขอเขาหยุด งานเพราะมันปวดนะครับก็ไปหาพี่สาวอยู่ที่ปทุมธานี นะครับโรงงานที่ปทุมธานี ชื่อโรงงานพาโก้นะครับก็ไปหาพี่สาวก็ไม่พยายามจะไปหางานทำที่นั่นนะเขาเป็นโรงงานใหญ่เป็นโรงงานเสาเข็ม หางานทำก็ ไปสมัครหลายครั้งครับเขาไม่เอา จนสุดท้าย พอเขาไม่เอาเราก็เลยอยู่กับพี่สาวพี่สาวก็ขายขายแกงขายกับข้าวอยู่กันนั่น อ่าก็เลยไป เตะฟุตบอลทุกเย็นเพราะว่าผมเล่นบอลเก่งครับ ไปเตะฟุตบอลทุกเย็นจนเขาบอกว่าเอ๊ะมาช่วยเป็นโค้ชให้หน่อยของของของโรงงาน แล้วก็เลยไปเป็นโค้ชให้เขา ทั้งที่เราก็พูดไม่เป็นอะไรไม่เป็นเนี่ยก็ไปสอนก็เตะเช้ามาก็วิ่งตอนเย็นมาก็พาเขาวิ่งมาก็เตะแล้วก็สอน basic ฟุตบอล อันนี้เป็นเด็กนะไปสอนเขาก็โอเคเขาก็เลยเห็นว่าคนในโรงงานก็เลยเห็นว่าเออน่าเอามาทำงานแล้วก็เลยฝากฝังให้ นะครับฝากฝังให้จน เอ่อ เขาให้เป็นตำแหน่ง inspector นะครับก็คือ ไปสมัครเขาเลยฝากให้เขาเลยไปได้ตำแหน่งนี้ก็คือเป็นตำแหน่งที่ดีหน่อยเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าโฟร์แมนนะเนาะ inspector checker เสาขึ้นรถนะครับก็รายได้เนี่ย ค่อนข้างที่จะดีมากครับ จนได้เงินได้ทองเนี่ยส่ง บ้าน นะครับได้เงินเนี่ย ทุกเดือนพี่สาวก็จะต้องไปเก็บเงินที่โรงงาน นะครับได้เงินส่งบ้านมา ให้แม่สร้างบ้านช่วงนั้นนี่แม่กำลังย้ายย้ายบ้านด้วยนะครับ ก็เลยสร้างบ้านให้พ่อให้แม่นะครับ ก็เรียกว่าเป็นคนดีมากของครอบครัวแหละครับช่วงนั้นช่วงที่ผมเป็นเด็กเนี่ย เป็นคนที่ให้พ่อให้แม่ สมัยที่ผมทำงานนะผมจบมสามนี่ก็อายุสิบหกนะครับเนาะผมทำงานครั้งแรกก็อายุสิบหก นะครับแต่ตอนที่มามาเป็นคนงานโรงงาน พาโก้เนี่ยก็ประมาณอายุสิบแปดแล้วล่ะเพราะว่าก็ผ่านชีวิตอยู่ในช่วงทำเสริงสางทำอะไรเนี่ย ทำโรงงานกรอบรูปนะครับก็ประมาณสักสองปีหลังจากนั้นก็มาอยู่ เป็นหัวหน้าคนแหละเป็น checker นะครับอายุสิบแปดปีก็ถือว่า ชีวิตตรงนั้นเนี่ย peak มีเงินเยอะครับเงินเดือน ถ้าสมัยนั้นปีนั้นก็ประมาณสองพันห้าร้อยยี่สิบ สามสิบ สามสิบ สามสิบเอ็ดเนี่ย เงินเดือนเกือบหมื่นเนี่ยผมถือว่าเยอะละส่งให้พ่อแม่แต่ทำงานสิบ ทำงานเนี่ยสิบวันละวันละสิบแปดชั่วโมงไอ้สิบ หกบวกสี่สิบสี่ชั่วโมง นะครับทำวันละสิบสี่ชั่วโมงเล่น พักห้าโมงเย็นต้องไปเตะซ้อมฟุตบอล เข้าทุ่มเข้าหกโมงเย็นก็รีบวิ่งมาเข้างาน นะครับบางวันก็เข้าหกทุ่มก็โอเคเตะบอลยาวหน่อยชีวิตอยู่แค่กับการเล่นฟุตบอลไม่มีเรื่องเหลวไหลเดี๋ยวนะครับไม่มีเรื่องเหลวไหลไม่มีเรื่อง เอ่อกินเหล้าสูบบุหรี่ไม่มีเลยช่วงนั้นนะครับเป็นเด็กที่ดีเลิกงานมาก็เตะฟุตบอลซ้อมฟุตบอล เอาเงินส่งให้พ่อให้แม่ไม่ได้มีเรื่อง ที่ต้องนั่นเลยนะครับ ในช่วงหนึ่งของชีวิตที่บอกว่าเป็นคนที่ดีมากนะครับ เอ่อในช่วงที่ทำงานที่นั่น ก็ด้วยความที่เราเป็นเด็กดี แล้วก็ทำงาน ใช้ชีวิตทำงานมาตลอดนะแต่ด้วยความเป็นเด็กอายุประมาณสักสิบแปดปีเนี่ย ส่งเงินกลับบ้านตลอดพี่สาวก็ไปเด้ พี่สาวก็ไปเฝ้าคอยเอาเงินกลับบ้านนะครับ แล้วก็ พอไปเฝ้าเงินกลับบ้านเราก็ ด้วยความที่เป็นเด็กน้อยสมัยก่อนก็กินแค่ปลาทู ไปโรงเรียนกับปลาทูครึ่งตัวเนาะไข่ บางทีกับบางวันก็ครึ่งซีก พอไปทำงานพี่สาวก็ยังใช้พฤติกรรมเดิมคือไปถึงเลิกงานมาก็ทอดปลาทูให้ตัวหนึ่งสองตัวกินข้าวแต่เงินเราส่งกลับบ้านเยอะมันก็เลยมองว่าเออ เราเป็นวัยรุ่นก็หิวนะครับหิวความหิวความอยากก็มีก็เลยทะเลาะกับพี่สาวว่าเอ๊ะทำไมเงินให้มาวีคละ สิบห้าวันออกทีนี่วีคละ เอ่อ สามพันสี่พัน ทำไมไม่ซื้อกับข้าวดีๆให้กินหน่อย <laughs> พี่สาวก็เครียดไอ้งานไปหากินเองเลยว่ะเออ ไปเซ็นก็เลยไปเซ็นร้านค้าเขาครับไปเซ็นร้านค้า ไปเซ็นร้านค้าก็โรงงานนะครับร้านโรงงานเขาจะมีให้เซ็นพอเซ็นตอนแรกก็เซ็นกับข้าวธรรมดา เอาไปเอามาเขาบ่อยๆเลย ฮัดกินเหล้าฮัดสูบบุหรี่เลย <laughs> นะครับ เออลองสูบบุหรี่ดูด้วยว่ะ เออเขาก็ ให้หมดแล้วเนาะเพราะว่า เราก็ เป็นคนที่เป็นคนดีเป็นนักฟุตบอลของโรงงานด้วย อยากเซ็นอะไรก็ให้หมดนะครับพอเงินเดือนเรามากด้วยนะ ก็เลยเสียคนครับ ก็เริ่มกินเหล้ากินยานั่นแหละตั้งแต่ตอนนั้นแหละครับ เริ่มกินเหล้าเป็นฮัดสูบบุหรี่เป็นครับ เพื่อนที่ทำงานเหรอก็ต้องบอกว่าก็ยังคิดถึงเพื่อนที่ทำงานเก่า ทุกคนนะครับไม่ว่าโรงงานที่ผมผ่านมาผมยังจำเพื่อนได้หลายๆคน เอ่อที่ ที่ร่วมงานกันนะครับใครที่เป็นเพื่อนผมตอนนี้เพราะว่าโลกโซเชียลน่ะ มันเป็นโลกที่มีความ เอ่อ ความหลากหลาย ผมเชื่อว่ามันไม่ได้มีการปิดกั้นนะครับใครที่เห็นเข้าใจผมนะครับรู้จักผมและจำได้เพื่อนสมัยทำงานนะครับทำได้ผมชื่อวิชิต นะครับชื่อเล่นเขียวแหละสมัยก่อนนะครับ อ่าสนอกลางนะครับใครจำได้ก็ทักผมมานะครับทาง Facebook แต่ผมจำทุกคนได้ แล้วผมมีความรักมีความปลูกฝังที่ดีกับอาชีพที่เคยทำมาก่อน ทั้งความดีความไม่ดีในชีวิตผม มีเยอะครับ ก็จะเล่ากันต่อๆไปนะครับวันนี้บรรยากาศมันอาจจะไม่ค่อยให้เท่าไหร่ครับเพราะว่าครั้งที่แล้วผมนั่งคุยกับบรรยากาศมันข้างนอกมันมีสิ่งรบกวนเยอะสมาธิในการเล่ามันก็เลยไม่ดีเท่าไหร่ นะครับแต่ถ้าท่านมีอะไรก็ มานะครับทักทายกันมาขอบคุณหลายๆคนเลยเข้ามาดูนะครับเนาะ ตั้มมีเดียนะครับน้องตั้มตั้มไว้โอ้โหตั้มไว้เนี่ยก็เป็น อะไรเป็นเจ้าของค่ายเพลงนะครับอยู่ที่โคราช สวัสดีครับน้องชายนะฮะเอาพี่ไปอยู่ค่ายบ้างนะ แต่แกแกแล้วก็ยังมีไฟนะ น้องจิระนะครับนี่ก็คือน้องชายนะครับเป็นเพื่อนของน้องผม น้องผมชื่อล้านก็เป็นนักฟุตบอลทีมชาติรุ่นเดียวกับซิโก้ เอ่อแต่ว่าคัดตัว คัด ยี่สิบเอ็ด คนสุดท้ายอ่ะตกรอบตอนอ่าสมัยดีมทีมนะครับนี่ก็เป็นเพื่อนน้องชายขามสแกแสงเหมือนกันนะ เห็นว่าจะซื้อน้ำพี่ไปขายก็รีบซื้อนะนะขามสแกแสงนะน้องนะ เอ่อเท้าความนะลูกแม่ผมเนี่ยสิบเอ็ดคนเนี่ยทุกคนเนี่ยต่างอาชีพกันหมดนะครับต่าง ต่างวิธีคิดต่างวิธีทำ ก็ ส่วนผู้ชายผู้ชายส่วนใหญ่จะเป็นนักธุรกิจ นะครับเป็นนักธุรกิจเป็นนักการเมือง นะครับเป็นนักการเมืองที่ ที่ต้องบอกว่า เขาก็ทำตามตามสิ่งที่เขาถนัด น้องชายผมมีคนก็ตั้มในคนสุดท้องก็ไบโอพลังไทยเป็นเจ้าของบริษัท รับเหมางานโครงงานโครงการใหญ่ๆนะครับผมเองก็อยู่ของผมตรงนี้อยู่แบบ อยู่แบบอยู่แบบผมในสิ่งตัวเองชอบนะครับ พี่น้องพ้องเพื่อนเราที่ ที่ดูไลฟ์สดอยู่นะครับก็อย่าลืมนะครับใครจะมีจัดงานเลี้ยง งานเลี้ยงรุ่นงานสังสรรค์มาใช้บริการของพี่ได้ที่นี่นะครับของผมได้ คือ คือเราดูแลกัน ครับใครที่รัก รักกันเราก็ดูแลกันครับเงินทองไม่ต้องพูดถึงครับแพง <laughs> ก็ ใช้สถานที่ได้นะครับเวทีนักดนตรีพร้อมนะครับ ชีวิตเรื่องราวของคนเนี่ย บางครั้งไอ้ที่ผ่านมา อี พี หนึ่ง สองหรือแม้แต่ตอนนี้เองผมก็ยังเล่าได้ไม่ดีหรอกครับมันมันยังไม่ไม่ถึงอะไรเพราะว่า ด้วยบรรยากาศ คือถ้าผมจะไปไล่สดในห้องไม่มีเสียงรบกวนมันได้ดีกว่านี้แหละ แต่ผมไม่อยากให้ให้ทำแบบนั้นเพราะว่าอยากเป็นบรรยากาศที่ดิบๆบรรยากาศที่ อยู่เหมือนอยู่บ้าน สบายๆ นะครับ ขอบคุณนะครับเดี๋ยวต่อไปเนี่ยนะครับในครั้งต่อไปเนี่ยก่อนที่ผมจะไลฟ์ ไม่ว่าจะไลฟ์สดเล่าเรื่องราวของชีวิตหรือว่าไลฟ์สดเล่นดนตรีเนี่ยนะครับ มันจะมี ให้ มันจะมีเกมให้เล่นกันนะครับเนาะ อาจจะใครเข้าก่อน ใครเข้ามากดไลค์ก่อนใครคอมเมนต์ก่อนแจกน้ำปลาร้าฟรีอะไรเงี้ยนะครับไปรับได้ถ้าโคราชเนี่ยไปรับได้ที่สาขา นะครับไปรับได้ที่สาขาทุกสาขาเลยนะครับ สำหรับโปรโมชั่นของน้ำปลาร้าเราเนี่ยก็ ผมขายเนี่ย อันนี้ปลาร้าของผมเลยนะครับ เป็นสูตรที่ผมทำ จากการที่เคยกินสมัยเด็กน้อย แต่ว่าโรงงานผมยังไม่ได้ผลิตผมก็จ้างโรงงานที่ พิมพ์ริพายเขาเคยจ้างครั้งแรกนะที่ร้อยเอ็ดนั่นแหละเป็นคนผลิตให้ก็ถือเป็นโรงงานที่มาตรฐานครับ ได้รับฮาซับฮาลาลอยเรียบร้อยนะครับครบถ้วนสมบูรณ์เพราะฉะนั้นโรงงานเนี่ยมาตรฐานที่สุดละที่ผมเห็น นะครับอาจจะ ที่เป็นโรงงานปลาร้านะครับที่เป็นโรงงานปลาร้าแต่โรงงานอื่นเนี่ยที่ผมไปดู สามสี่ โรงผมก็มองว่าโรงงานเนี้ยผมก็ไว้ใจให้ทำ ก็สะอาด แน่นอนเพราะเขามีบ่อมีหม้อต้ม steam นะครับมีหม้อ boiler มีอะไรโอ้สะอาดรับรองนะครับว่าใช้ได้เลย นะครับ เอ่อผมทำในสูตรของผมนะครับราคาที่ผมขายเนี่ย ผมตั้งใจจะขายแค่สิบแปดบาทนะ แต่ถ้าพี่น้องเราซื้อสองสองลังก็คือยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ขวดเนี่ย สิบแปดบาทนะครับแต่ถ้า จะซื้อลังเดียวก็เหลือยี่สิบบาทนะครับแต่ถ้าซื้อเป็นขวดก็ ขายสี่ขวดร้อยนะครับสี่ขวดร้อยประมาณนี้นะครับ สูตรน้ำปลาร้าที่ได้ได้มาจากไหน ก็คือ เป็นสูตรที่ผมผมจำความรู้สึกว่าสมัยเด็กน้อยกินน้ำปลาร้ามันเป็นแบบไหนรสชาติ ก็เลยเอาเอาหลายๆอย่างเนี่ยมาให้เขาปรุงนะครับโรงงานเขาปรุงให้ดูว่าผมชอบกลิ่นนี่ชอบรสนี่ มันเป็นแบบเนี้ยกินน้ำนมอ่าน้ำ น้ำปลาร้าน้ำต้มหม้อปลาร้าของแม่แล้วเนี่ยสมัยอยู่ในครัวยีไหแล้วก็มาใส่เนี่ยมันอร่อยแบบไหนก็ก็เลยจินตนาการรสนึกถึงภาพสมัยก่อนเป็นยังไง ก็เลยให้เขาทำเป็นสูตรแล้วก็ทำมาหลายสูตรครับ ผมก็เลยบอกว่าเอ๊ะเติมนี่นิดนึงเติมนิดหน่อยก็เลยกลายเป็นสูตรเนี่ยรวมร่วมกับลูกสาว ลูกสาวผมด้วยที่ลูกสาวผมก็จบ food sci จุฬา นะครับจบ food sci จุฬาด้วยก็เลยไปตกผลึก สูตรนี้ขึ้นมานะครับไม่ได้ว่า คิดอยากจะทำก็ทำนะครับ ลูกสาวก็จบ food sci อยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ดูแลเพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่า คุณภาพ ความสะอาดความปลอดภัยของน้ำปลาร้าเราเนี่ย ไม่ธรรมดาครับไม่ใช่มาต้มขายข้างทางนะครับ อี พี สองเนี่ยน่าจะจบแล้วล่ะ นะครับ อี พี สองเนี่ยก็ประมาณนี้ครับเรื่องราวชีวิตตั้งแต่ทำไมไม่ได้เรียนหนังสือติดรอติดศูนย์ทำไมมาทำงานกรุงเทพ ก็หลังจากที่มาทำงานอยู่ตรงนั้นแล้วเนี่ยชีวิตผมก็เดี๋ยวค่อยเล่าเรื่องต่อไปว่า ชีวิตที่เหลวแหลกจากการทำงานเป็นวัยรุ่น เป็นวัยรุ่นแล้ว จากจุดที่ผมเล่าเมื่อกี้นะครับมาเหลวไหลได้ยังไงมาเละเทะได้อย่างไร แล้วไปทำอะไรเป็นยังไงมาบ้างชีวิตที่เหลวแหลกเป็นคนเลว มันไม่ดีหมดแล้วครับคนผมก็เลวก็เลวมาเหมือนกัน เลวเลวในช่วงเป็นวัยรุ่นก็มีแต่ไม่ได้เดี๋ยวก็ไปฟังกันว่าเลวแบบไหน ตอนนี้ยังไม่เฉลยนะครับเดี๋ยวไปฟังกันเลวแบบไหน ตามฝันตัวเองแสวงหาสิ่งที่เราต้องการแบบไหนอันเนี้ยจะเริ่มเข้มข้นใน อี พี สาม อี พี สามนะครับเดี๋ยวค่อยฟังกัน ตอนนี้เรามาคุยกันเรื่องสัพเพเหระก่อนนะครับ เอ่อ เท่าที่ทักทายมาทักทายมาและสอบถามกันมานะครับ พี่นิรันดร์พี่นรินทร์นะครับสวัสดีนะครับ ก็พ่อกำปั่นเนี่ยอันนี้เล่าเรื่องราวนะครับพ่อกำปั่นเนี่ยที่มาทำน้ำแล้วก็เป็นน้ำดื่มได้ทุกวันนี้ก็เพราะพ่อกำปั่นบ้านแท่นด้วยส่วนหนึ่งหลังจากที่ เอ่อ มันยังเล่าไม่ได้นะยังเล่าไม่ได้เพราะมันยังเป็น อี พี อยู่ พ่อกำปั่นนี้แหละครับเป็นแรงสนับสนุนให้ผมในเรื่องของเงินทุนกับแม่กระเหว่า ก็ท่านก็ให้มีความเมตตาถ้าผมมาอยู่ตรงนี้ไม่ได้หรอกครับทำไม่ได้ถ้าไม่มีพ่อกำปั่นให้ความเมตตาในเงินทุนที่ท่านได้ความช่วยเหลือผม นะครับส่วนหนึ่งตอนนี้ก็ ท่านก็เมตตาผมตลอดก็ผมก็เป็นลูกบุญธรรมที่ท่านให้ความเมตตาอีกเหมือนกัน ไม่รู้จักกันมาก่อนแต่ท่านก็เห็นผมแล้วก็ท่านก็บอกว่า มันเป็นคนซื่อเป็นคนที่ ควรต้องให้โอกาส แกก็ให้โอกาสผม ช่วยเหลือผมมาตลอดก็กราบขอบคุณพ่อกำปั่นบ้านแท่นศิลปินแห่งชาตินะครับแล้วก็ แม่กระเหว่าโชคชัยที่ให้โอกาสผมมาตลอดนี่ครับน้ำดื่มไอเฟส ก็เกิดจากท่าน ที่เป็นแรงผลักดันหลักนะครับ ก็จะอยู่กันประมาณประมาณสบายๆครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับทุกคนที่ เข้ามาติดตามที่มาคอมเมนต์ นะครับเดี๋ยวครั้งต่อไปเนี่ยอาจจะมีความเข้มข้นที่มากขึ้นในเรื่องราวของชีวิตในช่วงวัยรุ่นนะครับมีความเหลวแหลกอย่างไร นะครับ ทำไมผมถึงเกือบตาย เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ วันนี้ขออนุญาตนะครับที่จะล่ำลาไปก่อนนะครับเพราะว่าสมาธิไม่ค่อยมีเพราะคนดูข้างหลังข้างหน้าเยอะมากเลย <laughs> โอเคนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับสวัสดีทุกคนเด้อ